โอเคครับ จะมาเปิดซองยูกินะครับผม ก็เป็นซอง Duel Academia Selection นะผม ก็เป็นซองพิเศษนะผมมาคู่กับนิตยสาร V Jump นะผม ก็ซองนี้มาในธีมโรงเรียน Duel ครับผม Duel Academia ก็จะแบ่งสีตามบ้านเลยผมก็ โอซิลิส Red ครับผมจูไดโอบลิก Blue ครับผมมันโจเมะแล้วก็ลาย Yellow ครับผม เออไอ้นี่ใครวะ อ๋อมิซาวะครับผมแหมเกือบลืมเกือบลืมบทจางไงแทบจะเป็นตัวประกอบไปแล้ว แหมซองก็สวยงามผมเดี๋ยวไปเปิดกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างเนาะ มาเปิดดูกันพร้อมกันครับ โอ้ โคตรเท่ครับดูเป็น Thunder Giant นะผมเป็นฮีโร่ Thunder Giant โวติก Thunder อะไรสักอย่างครับแม่งโคตรเท่ครับผม ฟอยสวยมาก ต่อไป นี่ครับผมเป็น Arm Dragon นะผมเป็น Drill Arm เป็นสว่าน แล้วก็ มังกรน้ำของของพี่ตัวประกอบเราบทจางเรามีซาว่าผมมังกรน้ำแหม สวยมากเลยครับผม ความสวยของแต่ละซองสวยมากผม ก็ไปเปิด หากันได้ครับผมสวยงามมากอืม